ช่วงนี้ชมสารคดีชุดเปิดโลกมนุษย์ดึกดำบรรพ์จบแล้วชมรายการรักไทยเที่ยวไทยกับไวมันค่ะ
คุ้มค่าให้ทุกคนได้ปลุกเร้าชีวิตชีวาให้กับเส้นผม Carol Herbal Essence วันนี้ลดราคาลง 25%
สุกัสรวมรส เฮ้ย หายไปไหนหมดอ่ะ
เดี๋ยวดูไหม
หายไปไหน
ซูกัสอร่อยช้าช้าช้าไม่ได้
ดูสิ ผมตรงสวยจัง
ไปยืดผมถาวรมาแน่ๆ ลงทุนเพื่องานนี้เลยเหรอเนี่ย
Rejoice Rich แตกต่างด้วยเนื้อครีมที่เข้มข้น เปลี่ยนผมคุณให้สวยและตรงยิ่งขึ้น
ยืดผมถาวรมาเหรอ
ใครบอกแค่สระผมเอง
Rejoice Rich ผมตรงสวยเหมือนยืดผมถาวร
จะมีอะไรดึงดูดใจเท่า Head and Shoulder ขนาด 100 มิลลิลิตร เพียง 33 บาทเท่านั้น วันนี้ถึง 31 มกราคม 2547
เขาว่าไม่เปลี่ยนก็ไม่พบสิ่งที่ดีกว่า เชื่อแล้วล่ะ ตั้งแต่ใช้โอเล UV Whitening ใหม่ที่ให้ถึง 3 ใน 1 เดียว ไม่ใช่แค่ผิวขาวขึ้น แต่จุดด่างดำดูจางไปเลย รูขุมขนก็ดูเล็กลง เปลี่ยนจากขาวเฉยๆ เป็นขาวสะดุดตา ใหม่โอเล UV Whitening ให้คุณรักผิวยิ่งกว่าที่เคยรัก
คุณแม่บอกว่าให้หนูได้ทุกอย่างแม้แต่ดาวกับเดือน ครบสกายและน้ำผึ้งอร่อยพร้อมวิตามิน7ชนิด
อาหารเช้าซีเรียลคอปสกายอร่อยง่ายๆ ได้ประโยชน์
สัมผัสคุณค่าแห่งงาดำใน Head & Shoulder Silky Black ใหม่ แชมพูที่ช่วยขจัดรังแคที่มองเห็นได้100%ด้วย Smart ZPT และให้ผมดำเงางามดุจฟ้ายามค่ำคืน ใหม่ Head & Shoulder Silky Black
ด้วยคุณค่าโปรตีนจากพืชธรรมชาติของฮาวาฟีนาช่วยบำรุงและปลุกเร้าชีวิตชีวาให้กับเส้นผม
แอนนี่
Carol Herbal Essence สูตรใหม่ด้วยฮาวาฟีนา
ของเราก็มี หวานละมุนละไมอยู่ในทุกตอนหวานทุกความรู้สึกไม่มีวันจางหายไปให้หัวใจ ปาร์ตี้เรื่องหวานหวานของพวกเรา นั่นไงเจ้าสัตว์ประหลาดต่างดาว อย่างนี้ต้องเติมพลัง
เติมพลังเตรียมพร้อมไว้ทุกวัน ด้วยผลิตภัณฑ์นม นมปรุงแต่งและนมเปรี้ยวพร้อมดื่ม UHT Foremost Kitty
มีน้ำหนักจดปลายแล้ว ใช้แชมพูเดิมอยู่นานหวังว่าจะหายแตกปลาย ก็ได้แค่หวัง Pantene Extra Moisturizing สูตร Milky Glow วิตามิน บำรุงลึกถึงภายใน ให้ผมสุขภาพดีใน 14 วัน ปกป้องผมแตกปลายให้กลับมีน้ำหนักจดปลาย 14 วันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ฝันแล้ว Pantene Extra Moisturizing สุขภาพดี ผมสวยมีชีวิตใหม่
คอยพบกับการ์ตูนสุดฮิตที่ครองใจคุณหนูๆมาแล้วทั่วญี่ปุ่น ร่วมผจญภัยในโลกกว้างไปกับทัวร์จอมซนของแฮมทาโร่และแก๊งเพื่อนเกลอมากมาย ในแฮมทาโร่แก๊งจิ๋วผจญภัยหรรษากับปฏิบัติการเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะทุกเช้าวันอาทิตย์ 7:20 น.เริ่ม 16 พฤศจิกายน
ไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยคนไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไว้ รักสมัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ ทะเลประเทศชาติไทยก็มีชัยชโย
นิสสันฟรอนเทียร์ดีไซน์เข้มโดนใจ ภายนอกจดภายใน พร้อมข้อเสนอกระชากใจ ดาวน์เริ่มต้น 60,000 บาท ผ่อนนาน 60 เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีทองคำหนัก 1 บาท ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
นิสสัน
มาจิคลีนขวดใหม่ จับกระชับมือ ใช้สะดวก ขจัดคราบเร็วทันใจ ให้ห้องน้ำคุณสดชื่น ด้วยกลิ่นหอมหวาน เพื่อทุกมุมในบ้านมาจิคลีนสะอาดง่ายเหมือนเนรมิต
ยิ่งยืดหยุ่น ยิ่งซึมซับได้เยอะ
ใหม่ลอรีเอะแม็กซี่สีชมพู ยืดหยุ่นกระชับเป็นพิเศษ จึงซึมซับดีเยี่ยม
ถึงจะเป็นวันมามากมากก็เหอะลอเรียแม็กซี่ สีชมพู ลอเรีย
เป็นลม แมลงกัดต่อย ทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตการบูรเมนทอล น้ำมันยูคาลิปตัส